ข่าวด่วนครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับ อุ้มอิ้มข่าวกระแสจะพาทุกคนไปส่องความน่ารักของพ่อลูกคู่บุญพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ล่าสุดเมื่อคืนนี้นะครับเราได้เห็นทางช่องเสี่ยนนท์ลำเพลิน Official เนี่ยได้มีการอัปเดตคลิปวิดีโอครับนั่งทานข้าวด้านหน้าเซเว่นครับกับทางด้านบอสโจนะครับซึ่งเสี่ยนนท์เนี่ยก็เผยเอาไว้ว่าโอ้โหทางด้านบอสโจเนี่ยไม่ได้มาทานข้าวไม่ได้มาทานอาหารอะไรแบบเนี้ยนานแล้วนะนึกถึงบรรยากาศแบบนี้นะครับซึ่งด้วยหน้าที่ภาระการงานนั่นเองครับทุกคนที่อาจจะไม่ได้มีเวลามานั่งชิลอะไรแบบนี้นะครับสำหรับทางด้านบอสโจแล้วครั้งเนี้ยอาจจะเริ่มลงตัวแล้วก็เลยได้มาแบบว่านั่งด้านหน้าเซเว่นครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับทุกคนสองพ่อลูกคู่บุญเนี่ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงซึ่งธรรมดาแต่ว่าพิเศษมากๆชอบนั่งทานอาหารด้านหน้าเซเว่นครับทำอะไรก็คือเรียบง่ายไปหมดสำหรับพ่อลูกคู่นี้นะครับยกตัวอย่างเลยทำอะไรเหมือนกันมากอย่างเช่นตอนที่ขึ้นเครื่องใช่ไหมครับครูหมอนอิงเนี่ยได้ถ่ายเอาไว้ครับทุกคนเป็นภาพที่บอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยยกมือขึ้นพร้อมกันครับไหว้นึกถึงน่าจะนึกถึงแบบว่าบรรพบุรุษนะครับให้ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับทุกคนให้ขึ้นเครื่องเนี่ยเดินทางด้วยความปลอดภัยนั่นเองเรียกได้ว่าพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยยกมือขึ้นมาไหว้แบบว่าไม่ได้นัดหมายอะไรกันเลยครับทุกคนเนาะเหมือนกันจริงๆสำหรับพ่อลูกคู่นี้แล้วเราชอบโมเมนต์ครับเวลาที่อุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจเนี่ยเป็นธรรมชาติแล้วก็บ้านๆติดดินแบบนี้ครับทุกคนได้ใจ เอฟ ซี แฟนคลับไปเต็มๆเลยซึ่งเมื่อคืนนี้ก็มีทางช่องเสียนนท์แล้วก็ทางช่องผู้จัดการมะเดี่ยวนะครับถ่ายบรรยากาศเอาไว้เนาะแล้วก็เราได้เห็นทางด้านบอสโจเนี่ยโอ้โหทานอาหารหน้าเซเว่นนี่คือซุปเปอร์สตาร์ของประเทศไทยครับทุกคนนี่คือซุปเปอร์สตาร์ของสายหมอลำครับมานั่งทานข้าวแบบนี้ทานข้าวข้างทางแบบนี้ขยี้ตาแป๊บหนึ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเหมือนกันครับทุกคนน้องเนี่ยเป็นหนึ่งคนเลยที่ชอบทานอาหารด้านหน้าเซเว่นบางทีก็พกเสื่อนะครับมาปูนั่งด้านหน้าเซเว่นเลยนะครับทุกคนความเป็นบ้านๆแบบน้องเนี่ยคือทุกคนแบบนะชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมครับในความเป็นตัวเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าไม่ต้องไปทานอาหารในห้างหรูๆนะครับซึ่งตัวเองเป็นระดับซุปเปอร์สตาร์แล้วไม่ต้องไปทานอาหารที่แบบว่าร้านอาหารดังๆแบบนี้เราสามารถดักเจอเนี่ยบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับทุกคนได้ที่หน้าเซเว่นนั่นเองความเหมือนกันของคู่พ่อลูกนะครับน่ารักมากจริงๆแฟนคลับ เอฟ ซี ก็คือเข้าไปชื่นชมกันเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปของเมื่อคืนนี้อุ้มอิมก็เลยเอามาถ่ายทอดอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับนะต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศน่ารักน่ารักแล้วก็ทางด้านเสี่ยนนท์เนี่ยก็เผยนะครับว่าดีใจที่ได้มาทานอาหารกับบอสโจ ด้านหน้าเซเว่นนะเป็นบรรยากาศแบบเรียบๆง่ายๆนะครับเนาะนานๆทีครับทุกคนแล้วก็ทางด้านอุ๋งอิ๋งเนี่ยเราเห็นประจำอยู่แล้วแหละกับการทานอาหารด้านหน้าเซเว่นนะครับซึ่งแม่หน่อยพ่อเอกอ่าพี่หมอนอิงพี่แองจี้เนี่ยเขาก็ชอบทานอาหารด้านหน้าเซเว่นกันอยู่แล้วซึ่งแบบมันง่ายไม่ต้องไปทานบนรถครับทุกคนซึ่งอาจจะทำให้รถเนี่ยมีกลิ่นนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยโอ้โหเขาก็โอ้โหปูเสื่อด้านหน้าเซเว่นกันเลยทีเดียวเนาะแขกไปไทยมาที่เข้ามาซื้อของเซเว่นก็แตกตื่นกันนะสิครับซุปเปอร์สตาร์มานั่งทานอาหารด้านหน้าเซเว่นนะครับทุกคนน่ารักมากๆเลยนะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนมากๆที่เวลาอุ้มอิ่มเนี่ยอัพคลิปวิดีโอช้าก็คือทักหาอุ้มอิ่มแต่เช้า <laughs> คือแบบนี้นะครับต้องบอกว่า เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจแล้วก็ เอฟ ซี สาวน้อยเนี่ยคือเวลาไม่เห็นอุ้มอิ่มอัพคลิปวิดีโอครับทัก inbox มาทุกช่องทางมาคอมเมนต์กันแบบน่ารักมากนะครับบางทีอุ้มอิ่มก็มี moment ตื่นสายบ้างนะ <laughs> ซึ่งวันนี้อุ้มอิ่มนะครับจะเดินทางไปเจออุ๋งอิ๋งและก็พ่อโจเนาะในวันที่วันนี้แหละวันที่สามสิบเอ็ดนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับวันนี้อุ้มอิ่มก็จะเดินทางไปด้วยรถไฟฟ้า บี วาย ดี นะครับแล้วก็เดินทางไปที่ชัยภูมิประมาณสามร้อยโลเลยแหละนะครับแล้วก็ขับรถไปคนเดียวด้วยนะวันนี้เพราะว่าผู้จัดการอุ้มอิ่มเนี่ยคุยงานอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่าอุ้มอิ่มไม่ได้ถ่ายรีวิวสองวันก็เลยเป็นจังหวะพอดีเลยนะครับที่อุ้มอิ่มเนี่ยอ่าไม่ได้ไปอ่าถ่ายงานนะครับแล้วก็จะได้เดินทางไปหาทางด้านบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่ใช่อะไรหรอกทุกคนถ้ามีงานถ้ามีปีใหม่แบบนี้อุ้มอิ่มก็อยากจะไปแล้วก็อยากไปเคาน์ดาวน์เนาะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากจะอ่าอยากจะเขาเรียกว่าอะไรอยากจะทำตรงเนี้ยนะครับให้ดีที่สุดเนาะตาม เอฟ ซี แฟนคลับขอเอาไว้นั่นเองครับทุกคนแล้วก็ส่วนงานเราเอาไว้ที่หลัง <laughs> อันนี้สำคัญกว่านะงานเราไว้ที่หลังหลายคนถามกันเข้ามาครับว่าอุ้มอิ่มแบบว่าอะไรยังไงกับงานก็คือสามารถเลื่อนได้ครับอุ้มอิ่มเป็นงานอิสระเนาะเป็นงานฟรีแลนซ์เป็นนักรีวิวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกคนได้รับฟังอีกหลายคนถามกันเข้ามาเยอะเหมือนกันว่าอุ้มอิ่มทำอะไรบ้างอะไรแบบนี้อยากรู้จักอุ้มอิ่มมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับเนาะเห็นแต่อุ้มอิ่มมานั่งอ่านข่าวแบบนี้เดี๋ยวติดตามเลยเดี๋ยวอุ้มอิ่มจะมาเล่าชีวิตตัวเองให้ทุกคนได้ฟังกันอยู่เนาะอ่ะสำหรับวันนี้ครับทุกคนคือชื่นชมอีกหนึ่งรอบสิบรอบก็ไม่หมดสำหรับพ่อลูกคู่นี้ในความบ้านๆในความน่ารักและบอสโจเนี่ยก็ได้โพสต์เอาไว้เนาะเมื่อคืนนี้บอกว่าเขาสร้างมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆเนาะนอนแบบตีสามนอนตีสี่ตีห้าทุกวันซอดแจ้งทุกวันสำหรับบอสโจเนี่ยครับทุกคนซึ่งเขาสร้างมาเพื่อให้บอสโจเป็นแบบนี้จริงๆนะเอออันนี้ก็ต้องก็ต้องแบบเขาสร้างมาจริงๆนะกับการเป็นผู้บริหารสมองเพชรนะครับแล้วก็ดูแลเหล่าบรรดาลูกๆสมาชิกในวงกันเนี่ยเป็นหลายร้อยคนเลยเนี่ยเขาสร้างบอสโจมาเพื่อเป็นผู้บริหารจริงๆนะครับน่ารักมากๆแล้วก็เจอกันนะครับวันนี้สำหรับทางด้านบอสโจอุ้มอิมก็ ไปนะถึงก็น่าจะประมาณนู้นแหละ สามสี่ ทุ่มนู่นแหละครับทุกคนแล้วก็จังหวะที่บอสโจอุ๋งอิ๋งอ่ะก็น่าจะกำลังแบบว่าออกมาพอดีอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคนเนาะก็ติดตามอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยเดี๋ยวจะไปนั่งทานอาหารด้านหน้าเซเว่นเหมือนกันนะครับจะเป็นแฟชั่นใหม่แล้วนะสำหรับอุ๋งอิ๋งเนี่ยแฟชั่นทานอาหารด้านหน้าเซเว่นชอบมากเดี๋ยวอุ้มจะไปนั่งแล้วก็ทานอาหารบ้างเนาะเผื่อจะมีคนแบบว่าอ่ามาดูอุ้มอิ่มเนาะ <laughs> โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะวันนี้ก็เป็นวันที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วนะครับก็ ขอให้ทุกคนเนาะเฮงๆปังๆรวยๆนะครับอันไหนที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ในปีเก่าอันไหนที่รู้สึกว่าดีแล้วนะครับแล้วก็เราก็นำพามาที่ปีใหม่ด้วยแล้วก็ขอให้ปีใหม่นะครับขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับเฮงๆรวยๆแล้วก็ฝากติดตามคลิปอุ้มอิ่มไปแบบนี้เนาะตลอดไปเลยนะครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนเนี่ยก็คือหนึ่งพลังใจเลยครับที่ทำให้อุ้มค่ะอุ้มอิ่มข่าวกระแสได้มารายงานข่าวณตรงนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากมายจริงๆแล้วก็สำหรับใครที่กำลังเดินทางไปหาครอบครัวสำหรับใครที่กำลังเดินทางนะครับณตอนนี้ไปเที่ยวพาครอบครัวไปเที่ยวต่างๆนะครับอุ้มอิ่มก็ขอให้ทุกคนเนาะเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับแล้วก็ขับรถระมัดระวังด้วยเช็คสภาพรถเนาะก่อนออกจากบ้านทุกครั้งด้วยก็แล้วกันนะครับฝากทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็ฝากทุกคนติดตามอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกับการไปเคาน์ดาวน์นะครับที่หน้าห้างเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันนะครับก่อนจากไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มข่าวกระแสด้วยนะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับคือมันมันวันๆก็หนาวบางวันก็ร้อนนะครับก็ฝากทุกคนดูแลตัวเองดีๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ